มาค่ะทุกคนหลังจากที่เราทำ task หลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำ task สร้างทีมหรือ task นายหน้ากันนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อ่ากรณีนี้แม่ประวานจะยกตัวอย่างนะคะ ของแม่ประวานจะอยู่ที่เลเวลสองนะคะป่ะเราเข้ามาที่หน้า wallet ได้เลยค่ะอ่ามาที่โปรไฟล์ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วก็เข้ามาที่ Daily Task เห็นไหมเมื่อเราทำ task พื้นฐานเสร็จไปแล้วสามข้อ เราผ่านละ เราก็จะได้เข้ามาทำ task นายหน้าหรือ task สร้างทีมต่อนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้แม่ประวานจะพาทำ task สร้างทีมนะคะ มา จิ้มเข้าไปเลย จะขอทำ task นะ Facebook นะ ตรงนี้จะรับคุกกี้สองคุกกี้นะคะ ถ้าข้อนี้เสร็จเนาะ อ่า โอเคค่ะ จิ้มเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ มา สิ่งที่แม่ประวานจะต้องทำต่อไปก็คือ แม่ประวานจะคัดลอกแฮชแท็กรอเลยนะคะ ไม่ต้องไปพิมพ์เอาเนาะ อ่า มันจะได้ถูกต้องเลยค่ะ เป็นแฮชแท็กที่บริษัทกำหนดละ อ่าให้เราคัดลอกไว้เลยจ้ะ จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปนะคะ เลื่อนขึ้นจนสุดเลยจ้ะ แล้วก็มาที่แบนเนอร์ task สร้างทีม โน ศูนย์หนึ่งนั่นเองค่ะ จิ้มเข้าไป จะเป็นแบนเนอร์แบบนี้นะคะ ให้เราใช้นิ้วนะคะ จิ้ม แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพได้เลยค่ะ อ่า มีแล้วนะคะรูปภาพ แต่แม่ปานจะดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เพื่อความสะดวกนะคะ หลังจากนั้นเราจะออกมาที่หน้า Facebook ค่ะ มาค่ะ ออกไปหน้า Facebook เลย อันนี้เป็น เป็นเฟซหลักที่แม่ประวานลงทะเบียนเอาไว้เนาะ มา ให้เราจิ้มเข้าไปที่เฟซค่ะ จากนั้นนะคะ ให้มาที่เครื่องหมายบวกได้เลยค่ะ อ่า งานนี้เขาให้เราโพสต์ก่อนนะคะ จ้า มา มาที่รูปภาพค่ะ อ่า แบนเนอร์ที่ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่มาแล้วนะคะ แม่ปานก็จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็จะใส่แคปชั่นว่า อืม เปลี่ยนการทำแบบเดิมๆดีกว่า อ่ะ เปลี่ยน การทำงาน แบบเดิมดีกว่า อืม อืม บอกเลย selection ว้าวมากเนี่ย อ่า บอกเลย selection ว้าวมาก อ่า selection เล็กนะคะ ไม่ใช่เก๊ก อ่า เล็ก ชั่น ว้าวมาก อ่า ว้าวมาก ทีนี้เคาะหนึ่งทีค่ะ อ่า วางแฮชแท็กนะคะ โอเค เรียบร้อยให้เรากดถัดไปได้เลยค่ะ อ่า กดข้างบนนะคะ แล้วก็กดโพสต์ค่ะ อ่า ช่วงที่รอนะคะกำลังโพสต์อยู่ อ่ะ มาแล้วให้เราใช้นิ้วนะคะ เลื่อนขึ้นไปแล้วก็มาที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ค่ะ ให้แชร์ไปที่สตอรี่ของคุณ อ่า ดูตัว A ใหญ่ A เล็กค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนแป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์คำว่า S I A มันจะขึ้นคำว่าสยาม Selection ค่ะ ให้เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดคำว่าเรียบร้อยตรงนี้นะจ๊ะ ใช้นิ้วเราลากคำว่าสยาม Selection ขึ้นไปข้างบนตรงนี้ จากนั้นก็มาที่ Story ของคุณค่ะ ตรงนี้ อ่ารอสักครู่ อ่ะ เห็นไหมสังเกตตรงนี้นะคะ เห็นไหมแชร์ Story ของคุณแล้ว ให้เราจิ้มมาที่โพสต์ของเรานะคะ มาที่ปุ่มแชร์ค่ะ แล้วก็มาที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ อ่า คัดลอกลิงก์ออกมาส่งงานเลยค่ะ นี่หน้า wallet ของเรานะคะ อ่า ส่งข้อนี้จิ้มเข้าไปตรงนี้นะคะ ที่รายละเอียดเนาะ เราใช้นิ้วเลื่อนขึ้นไปข้างบนจนสุดนะคะ แล้วก็มาส่ง task แถบสีแดงค่ะ วางค่ะ วางลิงก์ อย่างนี้เห็นไหมคะ ตัว H T T P S เนี่ย โอเคเลย เรียบร้อย ถ้าเป็นลิงก์แบบนี้ถูกต้องนะคะ เรากดส่ง task ได้เลยจ้ะ กลับสู่ My Daily Task เสร็จแล้วค่ะการทำ task สร้างทีม ถ้าตรวจงานข้อนี้ผ่านนะคะ แม่ปวานก็จะได้รับคุกกี้สองนะคะ เพราะแม่ปวานอยู่เลเวลสองเนาะ สามารถรับคุกกี้ได้สูงสุดไม่เกินสี่คุกกี้ อ่า ส่วนข้อต่อไปนะคะ แม่ปวานก็จะเลือกทำข้อนี้อีกหนึ่งข้อนะคะ ถ้างานผ่านเราก็จะได้สี่คุกกี้เนาะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ step เดิมนะคะ คัดลอกไปเลย คัดลอกแฮชแท็กไปเลยค่ะ เลื่อนขึ้นไปค่ะ อ่า มาดูแบนเนอร์สิ แบนเนอร์เริ่มต้นคนเดียวมันยาก อ่ะ ใช้นิ้วจิ้มเข้าไปค่ะ ดาวน์โหลดรูปภาพเลย อืม อ่า โอเคแล้วนะคะ ไป เราจะออกมาหน้า Facebook ของเรา มาที่เครื่องหมายบวกค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า มาที่โพสต์ค่ะ มานี่ค่ะ จ้ะ อ่า เริ่มต้น เริ่มต้นง่ายๆ อ่า เริ่มต้นง่ายๆ อ่า เริ่มต้นง่ายๆเลยนะ เริ่มต้นง่ายๆที่ selection อืม ที่ selection นี่ แล้ว อ่ะ แล้วก็วางแฮชแท็กเลยค่ะ นี่ โอเคนะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ กดโพสต์จ้า ถ้าเป็นแบนเนอร์เป็นภาพนิ่งแบบนี้นะคะ จะเร็วเนาะอืม การโหลดต่างๆก็จะไวขึ้น แล้วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนด้วยนะคะ ในที่นี้แม่ปางก็ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนตัวด้วยค่ะ อ่า ให้เรามาที่ปุ่มแชร์นะคะ แล้วก็แชร์ไปที่ story ได้เลย อย่าลืมตัว A ใหญ่ A เล็กจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า S I A สยาม Selection จิ้มไปที่คำว่าเรียบร้อย ลากตัวหนังสือสีแดง สยาม Selection ขึ้นมาข้างบน แล้วกดไปที่ story ของคุณได้เลยจ้ะ อ่ากดมาที่ story แล้วนะคะ สังเกตตรงนี้นะอ่าแชร์ไป story ของคุณแล้ว ให้เรามาที่ปุ่มแชร์ตรงนี้มาคัดลอกลิงก์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ออกไปที่หน้า wallet จ้า มา มาส่งงานให้เรียบร้อยค่ะ ข้อ สอง ตรงนี้นะจ๊ะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดเลย ส่ง task จ้า อ่า เอช ที ที พี เรียบร้อยแล้วก็กดส่ง task จ้ะ อ่ะ ทีนี้ส่งงานสองข้อเรียบร้อยแล้ว รอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถูกต้องแล้ว แม่ปานจะได้คุกกี้กี่คุกกี้ มาติดตามดูคลิปหน้านะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ